สัญโยต์และที่ตั้งแห่งสัญโยต์ิิษุทั้งหลายเราจะแสดงสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยตและตัวสัญโยต์พวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อนั้นภิกษุทั้งหลายสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยต์เป็นอย่างไรและตัวสัญโยต์เป็นอย่างไรเราภิกษุทั้งหลายรูปกาย เป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชนทัราคะความกำหนัดเพราะพอใจใดเข้าไปมีอยู่ในรูปนั้นฉันทะราคะนั้นคือตัวสัญโยชน์ในรูปนั้นภิกษุทั้งหลายเวทนาเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชนทัพราคะใดเข้าไปมีอยู่ในเวทนานั้นฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโยชน์ในเวทนา ภิษุทั้งหลายสัญญาเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญยันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในสัญญานั้นฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโยชใน,น,นสัญญานั้นภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยันทัราคะใดเข้าไปมีอยู่ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ฉันทะราคะนั้นคือตัวสัญญอ์ในสังขารทั้งหลายเหล่า,ลานั้นภิกษุทั้งหลายวิญญาณเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญญอนฉันทะราคะใดเข้าไปมีอยู่ในวิญญาณนั้นฉันทะราคะนั้นคือตัวสัญญอ์ในวิญญาณนั้นภิกษุทั้งหลายขันเหล่านี้เรียกว่าสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญญน์ สันทาราคะนี้เรียกว่าตัวสัญญน์แหล